แม้ว่าทุกที่เธอไปหัวใจเธอมีแต่เขารู้ว่าไม่ต้องใช้เวลาให้เธอ ก็ไม่ได้รักอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไม่ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอ แค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจเพื่อที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปสองไปสามหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งแต่ใจให้เธอกรี๊ด ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะแค่ไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้ที่จำไม่ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจเพื่อที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปสองไปสามหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งแต่ใจให้เธอ ขอบคุณครับ น่ารักจังเลย ช่วยกันร้องนะครับผมท่อนนี้มา อยาก แค่ เก็บเขาไว้ครึ่ ใจเรื่องที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องในแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องในแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้ เธอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ The Mall บางกะปินะครับผมกับงาน Grand Dog Show นะครับวันนี้ผมรับหน้าที่ ส่งอาหารสุนัขครับผม นะครับ ดูจากการแต่งตัวแล้ว บอกได้คำเดียวว่า ครับผม แล้วแต่ครับผม <laughs> ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นเป็นเป็นงานที่น่ารักมากนะครับผมเพราะว่าได้เห็นแบบว่าบรรดา นะครับผู้ที่นำสัตว์เลี้ยงมาประกวดแข่งขันกัน ชี้ผมทำไมครับผม นะฮะก็ตั้งแต่เข้างานมานะครับผมเจอทรัพย์สมบัติเพียบเลย นะครับทรัพย์สมบัติสีทองสีอลางชางเต็มไปหมดเลยนะครับมีกลิ่นด้วยนะครับผมก็ก็น่ารักครับเป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าได้เห็นสุนัขพันธุ์ต่างๆมากมายก็ ประทับใจนะประทับใจในในความที่ ผู้เลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขของเขาได้แบบ เชื่อฟังเขาแล้วก็แบบว่าทำตามที่เขาบอกได้นะครับแล้วก็วันนี้มีการประกวดซึ่งผมไม่มั่นใจว่าใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินบ้างแต่ว่าที่แน่ครับมีเกณฑ์หนึ่งที่ผมมั่นใจว่าต้องใช้ตัดสินแน่นอนคือต้องน่ารักเหมือนผม วันนี้ผมมีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องชายสุดที่รักของผมร้องไปแล้วนะครับน้องตั้มก็มีทั้งเพลงแดนซ์กระจายไปแล้ว วันนี้พี่กันมีแดนซ์กับเขาไหม มีครับผม เพลงช้างเนี่ยแดนซ์ได้ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงจากสุภาพบุรุษคาเทพนะครับผมน้องช้างเหมือนกันเลยคุณชายอยู่นี่ไปช่วยกันร้อง